รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และนครพนม เป็นจังหวัดชายแดนที่มีอาณาเขตติดต่อกับแขวงสะหวันนะเขต จำปาสัก สาละวัน และคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนที่มีความสำคัญ โดยประชาชนทั้งสองฝ่ายมีวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กันมายาวนาน มีการเดินทางไปมาระหว่างประเทศเพื่อติดต่อการค้า การท่องเที่ยว การประกอบอาชีพ รวมทั้งการเยี่ยมญาติพี่น้องและมีการพัฒนางานด้านสาธารณสุขร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง การเตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อและภัยสุขภาพชายแดนระหว่างประเทศ รวมถึงการมีระบบและมีเครือข่ายที่เข้มแข็งร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีความจำเป็น การประชุมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสาธารณสุขชายแดน ในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อ และภัยสุขภาพชายแดนระหว่างประเทศ และมีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เรื่องความร่วมมือด้านสาธารณสุขระดับท้องถิ่นระหว่างประเทศ 4 จังหวัด 4 แขวง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ หรือไทก้า มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 270 คน ระยะเวลา 2 วัน ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั้ง 4 จังหวัด และแผนกสาธารณสุขแขวง 4 แขวง กิจกรรมการประชุมประกอบด้วย การแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการ การประชุมกลุ่มระดมความคิดเห็น และการจัดทำแผนพัฒนาสาธารณสุขชายแดน ปี 2568 ระหว่างประเทศร่วมกัน
เข้าร่วมประชุมจากประเทศไทยและสปป.ลาวทุกท่าน กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนางานสาธารณสุขชายแดนในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อ และภัยสุขภาพชายแดนระหว่างประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปีงบประมาณ 2567 การประชุมในวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่ทั้งสองฝ่าย จะร่วมกันพัฒนาระบบและสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายในการเฝ้าระวังโรคติดต่อและภัยสุขภาพ และการส่งต่อผู้ป่วยระหว่างประเทศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ รวมถึงการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านสาธารณสุขระดับท้องถิ่นร่วมกัน ผมขอขอบคุณ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ หรือทิก้า ที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดประชุม และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้ ในฐานะเจ้าบ้าน ผมขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ที่ได้มาเยือนจังหวัดมุกดาหาร
นายแพทย์ณรงค์ จันทร์แก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ท่านชรินทิพย์ ยศแสน ผู้อำนวยการกองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ท่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายสปป.ลาวทุกท่านนะครับ ผมขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนางานสาธารณสุขชายแดน ในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อและภัยสุขภาพชายแดนระหว่างประเทศ ที่ไทยกับสปป.ลาวได้ร่วมกันจัดขึ้นระหว่าง 23-24 กันยายนนี้นะครับ
อยากจะเห็นคนไทยนั้นได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ก็จะเป็นกำลังที่ล้ำค่าของสังคม